สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีและขั้นตอนในการฉาบอิฐมวลเบา การฉาบอิฐมวลเบาขั้นตอนก็คงจะไม่แตกต่างกันกับฉาบอิฐประเภทอื่น จะแตกต่างกันจากวัสดุที่นำมาทำการใช้ฉาบ แตกต่างกันจากเทคนิคของช่างแต่ละคน ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำความสะอาดเศษผงที่ติดอยู่อิฐมวลเบา แล้วก็ทำการรดน้ำให้เปียกชุ่มเล็กน้อย แล้วก็ถึงจะทำการผสมปูน ปูนถึงถุง 50 กิโลก็จะผสมน้ำสะอาดอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 12 ลิตร เมื่อผสมปูนเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ทำการขึ้นปูน การขึ้นปูนรอบแรกก็จะใช้ปูนก่ออิฐมวลเบาในการขึ้นปูน เพราะว่าเขาก็จะมีคุณสมบัติในการเกาะยึดแน่น ไม่ทำให้ปูนเกิดการหลุดล่อน ไม่ทำให้ปูนเกิดการแตกร้าว เมื่อขึ้นปูนก่อเสร็จทีนี้ก็ตามด้วยปูนฉาบทับหน้า เมื่อเราขึ้นได้ระดับตามที่ต้องการ ทีนี้ก็จะใช้สามเหลี่ยมปาดหน้าปูนให้สม่ำเสมอ เกียงสามเหลี่ยมปาดปูนก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสำหรับงานปูน ใช้ในการตกแต่งผิวให้เรียบ หรือว่าเช็คระดับให้เท่ากันในงานฉาบปูน ตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ เราก็จะทำการปรับให้เรียบเสมอกันทุกจุด สำหรับวิธีในการปาดปูนนะครับ ไม่ว่าจะปาดเป็นแนวตั้งแนวนอน เราก็จะใช้เกียงสามเหลี่ยมด้านที่เรียบและตรงที่สุดในการปาดปูน ทุกจุดก็จะต้องมีระดับเท่ากัน ในจุดที่ปูนสูงกว่าปกติ เราก็จะเกลี่ยให้ต่ำลง แล้วก็ให้เขาอยู่ในระดับแนวเดียวกันนะครับ เมื่อปาดหน้าปูนเสร็จจุดไหนไม่เต็ม เราก็สามารถที่จะขึ้นปูนเสริมอีกรอบ เมื่อขึ้นปูนเสริมอีกรอบ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมปาดหน้าปูนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นทิ้งให้ปูนเกิดการเซ็ตตัว แล้วก็ถึงจะทำการขึ้นปูนเสริมหน้าหรือว่าแต่งหน้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสกรีมด้วยปูนสดนะครับ ก่อนที่จะทำการขึ้นปูนแต่งหน้าก็จะต้องใช้แปรงตีน้ำไปบริเวณที่ผนัง แล้วก็ถึงจะทำการขึ้นปูนแต่งหน้า ปูนแต่งหน้าก็จะมีส่วนผสมที่ละเอียดเนียนที่สุด เมื่อทำการขึ้นปูนแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทิ้งให้ปูนเกิดการเซ็ตตัวพอหมาดๆ แล้วก็ถึงจะทำการใช้แปรงสลัดน้ำหรือว่าแปรงตีน้ำ ก่อนที่จะทำการตีน้ำไม่ว่าจะเป็นที่ข้างผนังหรือว่าพื้น พวกนั้นก็จะต้องทำการเก็บขี้ปูนออกให้หมด หลังจากนั้นเราก็จะใช้แปรงตีน้ำเปิดหน้าก่อน ก่อนที่จะทำการปั่นหน้าปูน การปั่นหน้าปูนตัวนี้ก็ใช้เกียงพลาสติก หรือว่าอาจจะใช้เป็นเกียงไม้ก็ได้ในการปั่นนะครับ เวลาปั่นหน้าปูนถ้าจุดไหนปูนไม่เต็ม เราก็อย่าพยายามไปเกลี่ยปูนจากจุดอื่นมาใส่ เราก็จะต้องทำการเสริมปูนเข้าไป แล้วก็ทำการตีน้ำถึงจะทำการปั่นให้เรียบเนียนเสมอกันนะครับ สำหรับทีมงานช่างนะครับ ก็จะเป็นทีมงาน บพ. ทีม ก็นำทีมโดยหัวหน้าเอก เมื่อปั่นเสร็จขั้นตอนต่อไปก็จะทำการลงฟอง เราไปฟังเสียงหัวหน้าเอกนะครับ
สุดท้ายนะครับ ฟองน้ำล้าง ฟองน้ำล้างทรายออกดีๆ ล้างทรายแล้วหาหม่องดูดผนังให้มันแห้งแล้วเด้อครับ
โอ้ ดูดผนังก่อน
ฟองน้ำมันแห้งเด้อ
ครับ โอ้ ไล่น้ำออกก่อนว่า
ไล่น้ำออกให้ฟองน้ำมันแห้งสนิทเลย
ครับ
เกลี่ยทรายออกหมด
โอ้ ครับ
การลงฟองเบิ่งแสงนะครับเด้อ คันแสงเขาทั้งข้าง พยายามลงปัดไปทั้งข้างเด้อ ตามลายฟอง คันแสงเขาจังซี่
โอ้ ครับ เบิ่งแสงว่าเถอะครับ
มันสิซอยได้หลายครับ ซอยฮอดแสงไฟเฮายามเฮาเปิด
ต้องขอขอบคุณหัวหน้าเอกอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูลดีๆ มาบอกต่อพี่น้องของเรา การที่ลงฟองก็คือการเอาฟองน้ำลูบเอาพวกเม็ดทรายออกจากผนังอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะให้ผนังเกิดการเรียบเนียน สำหรับปัญหาการฉาบปูนที่ผนังอิฐมวลเบาที่เกิดการแตกร้าว หนึ่ง รดน้ำที่ผนังไม่เพียงพอ จึงทำให้ปูนขาดน้ำแห้งเร็ว สอง ขึ้นปูนเยอะเกินไป ปกติการขึ้นปูนฉาบเขาก็จะฉาบความหนาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1.5 เซน ถ้าเราขึ้นปูนเยอะ ก็จะทำให้ปูนเซ็ตตัวไม่ได้ ก็จะเกิดการแตกร้าวตามมาทีหลัง เมื่อลงฟองเสร็จขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้พวกไม้กวาดนะครับ กวาดเม็ดทรายออกให้หมดก็เป็นอันว่าโอเค งานออกมาก็สวยงามเลยครับ